ลูกแม่ นู่นแม่ หาทางออกบ่ได้เด้บัดนี้ อ้อมเจ้าของไว้ <laughs> โอ้ย ปวดหัว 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 ปวดหัวนำยาย โอ้ เราสิเจิดหยังออกมา เข้าสวนบ่ได้ มันสิไปเหยียบผักซั้นแหล้ว ชะเง้อชะแง นั่งตาแล มานี่สิลูก พี่อายมายัง ไปดูพี่อายที่พี่อายมาจากโรงเรียนยัง ปังปอนครับ มานี่มา หาแม่มา มานี่ รอแม่แกออกมาเหรอ มานี่ มาหาแม่มา เร็ว แม่เพิ่นกำลังออกมา นั่น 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 ต้นบักสีดาข่อย เอาไว้หั่นล่ะ สิไปเฮ็ดดอก วันนี้เจ้าของสิออกไสล่ะคะหน่อย เอา เอา คันออกได้ เบิ่งเฮาสิหาทางออกหม่องใดอะ เก่งเว้ย ข้ามมาได้เก่งเว้ย ฉันจะเอานั่นไปทับไว้ หาแนวทับ เอา โอ้ยพี่ทางพี่อาจังปางอยู่นั่น นั่นอาอยู่นั่น นั่นแหม่อยู่ข้างอันแหม่ <laughs> ยายมันก็อาจังปางอยู่